สวัสดีครับก็ขอสวัสดียามเช้าๆเนาะ ก็อยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งโนนดินแดง ก็ย้ายบ่อแล้วครับย้ายบ่อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเมื่อวานตอนเย็นเนาะ เก็บสระเสร็จก็ย้ายมาเลยครับย้ายมาลอกนาครับลอกนา6 ไร่ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆซักผ้ากันนี่ครับสระ อยู่ข้างสระเลยทีนี้ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นงาน ที่ย้ายมาครับย้ายมาย้ายข้ามมาอีกเจ้าหนึ่งมาอยู่เจ้าตรงนี้เนาะก็ไม่ไกลครับ แมคโคร Pc70 ก็เดินเอา <laughs> เดินข้ามมา อยู่ใกล้สระเลยทีนี้ นี่ครับมีน้ำใช้อย่างสบายเลย ฝั่งทางนู้นก็รถทีมงานครับจอดอยู่ <laughs> เสียแจ็ค เอาเสียแจ็คดัมซิ่งก็ถ่าย YouTube ครับ เดี๋ยวพาไปดูอาจารย์กบ นะครับเสียแจ็คดัมซิ่ง <laughs> ไปทางนู้นเลยก่อน เอานี่ครับพื้นที่ลอกนา6 ไร่ครับ6 ไร่นี่ ไล่ระดับตั้งแต่นู่นครับตั้งแต่นาบิ่งทางล่างนู่นแหละไล่ระดับขึ้นไปหาที่สูง ถึงต้นไม้ใหญ่นู่นแหละครับ6 ไร่เนาะ ยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งได้ดินเยอะครับ อาจจะถึง2 เมตรกว่านู่นแหละ ตรงนี้ก็ไล่ไปประมาณเมตรหนึ่งก่อน เอาเดี๋ยวพาไปดูอาจารย์กบเนาะ เคลียร์พื้นที่อยู่ครับ ปิดคันนากั้นคันนาให้เจ้าของที่ก่อน ดินจะเป็นดินทรายครับนี่ ดินทราย6 ล้อนี่อาจจะมีสิทธิ์กระเด้าได้นี่ถ้าวิ่งกัน นานๆไปนี่ดินทรายครับนี่ดินทราย มันจะดินทรายล้วนๆเลย เพราะว่าไหลมาจากที่สูงเนาะฝนตกไหลดินทราย เอามากองอยู่ตรงนี้ครับนี่ เอามาดูจอมทำลายครับ ขุดตะสะลอกตะนามาทำลายปลวกทำลายป่ากันบ้าง อาจารย์กบกับ Pc70 คู่ใจ อันนี้ก็สระนี่ แต่ไม่ใช่สระทีมงานมาขุดไว้เนาะ น้ำเลี้ยงปลาครับนี่น้ำขุ่นเลย ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น อีกเจ้าหนึ่งที่มาขุดลอกนากัน2 เมตรเนาะฝั่งทางนู้นแหละ อยู่ใกล้ๆกันแถวนี้แหละครับนี่ไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วนี่ <laughs> ดินไม่ใช่น้อยๆครับตรงนี้นี่ เห็นในหน้าว่าไม่เหลือแน่นอนดิน ยังไงก็หมด โอ้อาจารย์กบจะล้มต้นไม้นี่ น่าจะล้มต้นนี้แหละ จะพูดเรื่องอะไรเนาะวันนี้เนาะ เอาเดี๋ยวไว้พูดคลิปหน้าดีกว่าเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาดูบรรยากาศเช้าๆก่อนดีกว่า อาจารย์กบทำงานคนเดียวเลยช่วงเช้า เดี๋ยว พอตอนถึง จะตักดินใส่รถดำเดี๋ยวอาจารย์กบจะบีบแตรเรียกทีหลังอีกเห็นว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องมีใครมาใกล้ รถดำก็ไม่ต้องมา เดี๋ยวจะทำงานก่อน พร้อมเมื่อไหร่บีบแตรเมื่อนั้นแหละ ก็ยังมีงานวิ่งช่วงเช้าเนาะไม่ต้องวิ่งเข้าหมู่บ้านก็จะเทตามคอกวัวเนาะ สั่งกันเยอะแยะเลย ยิ่งหน้าดินอย่างนี้ด้วย ส่วนมากแล้วจะออกมาอยู่กันตามทุ่งตามนาหมดแล้วครับ ออกมา ทำคอกวัวยกกระท่อม ก็สั่งดินไปถม ทำกระท่อมมั่งทำ เหมือนกับ อยู่ข้างนอกสบายกว่าในบ้านเนาะ อยู่กับวัวอยู่กับไก่ ไม่ต้องไปวุ่นวายในบ้าน อยู่เขตทางนี้ทำ เลี้ยงวัวฟาร์มวัวกันเยอะเลยครับวัวขุน ก็ดูแต่หญ้าเนอะดูปลูกหญ้ากัน ทางนี้ก็ปลูกหญ้ากันครับ เขตทั้งสุรินทร์นี่เศรษฐกิจดีมากเลย เหมือนกับคนมีตังค์เนาะ สั่งดิน เก็บตังค์ง่ายง่ายครับพี่น้องเอ้ย ยังเทไม่เสร็จเลยกำเงินซะเปียกหมดเลยครับ <laughs> เปียกย้อนหยังเหงื่อแตก กลัวแต่ไม่ได้ดินเนาะ ชอบมากเลย น่ารักมากเลยครับคนฝั่งสุรินทร์เนาะเขตฝั่ง อำเภอพนมดงรักนี่ ก็ส่วนมากมีแต่ตามีแต่ยายแหละครับ ลูกหลานไปทำงานกรุงเทพก็โทรให้ลูกหลาน โอนตังมาให้ลงดิน หรือว่าเงินในตะกร้าหมาก <laughs> เงินก้นตะกร้าหมาก สั่งดินโหก้นตะกร้าหนึ่งก็เป็นหมื่นด้วยกันเด้อพี่น้องผู้เฒ่านี่ สั่ง10เที่ยวไม่พอเท20เลย ใจปั้มมากเลยตายายเขตทางนี้ เก็บเงินง่ายครับเขตฝั่งสุรินทร์นี่ สั่งดินไปเทดินไม่มีติเลยว่าใส่น้อย มีแต่เอาเพิ่มเอาเพิ่มอย่างเดียวเลย แล้วไม่มีขอแถมด้วยครับ ชาวบ้านนี่ ไม่เคยขอแถม ไม่เหมือนคนมีตังครับ ไปเทให้คนมีตังนี่งานซุ้ม50เที่ยว100เที่ยวนี่ขอแถม อลังการงานช้างเลย เท100เที่ยวเอ้ยขออภัยครับเท100 <laughs> อู้จะตกลาวเท100เที่ยวกับขอแถม5เที่ยวไหมพี่น้อง ทั้งใดเจอเนี่ยทั้งพี่เจอเหรอครับ คนมีตังนี่ คนเจ๊กเนาะ คนเจ๊ก พวก มีตังละ ชาวบ้านชาวซองนี่ เท100เที่ยวกับบ่มีแถม คนเจ๊กนี่100แถม5 200ก็แถม10แถมขอลดราคาอีก จากเที่ยวละ300ก็ลดเหลือ28 27แม่พี่น้อง ชาวบ้านนี่300ก็ว่า300เลยครับ บ่มีแถม เอาก็พูดแบ่งปันประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ที่เจอกันก็เยอะแยะมากมายเลย ลูกค้าแต่ละคนแต่ละท่านนี่ไม่เหมือนกัน ชาวบ้านเรานี่ ชาวบ้านตาดำๆนี่ จ่ายตังค์ง่าย <laughs> ลากครับลาก <laughs> ลากลาก โอ้เฮ็ดหยังเนาะจานกบนี่ ลากไปใส่นอนี่เนาะ เอาเสียแจ็คดัมซิ่งครับ ติดตามน้องได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะอัปเดตเหมือนกันกับผมนี่แหละ อัปเดตการเป็นอยู่ ของทีมงานดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์ บางวันผมก็ลงคลิป เดียวอย่างนี้เนาะ บางทีเสียแจ็คดัมซิ่งเขาก็ลงหลายคลิป เพราะว่า บอกตรงๆเลยพี่น้อง ผมใส่เน็ตบ่ค่อยแห้งไหม <laughs> บางทีเน็ตก็ซ่าโหลดซ่าผมก็ ลงมือละคลิป2คลิปประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว มีโอกาสได้เติมเน็ต แพงๆก่อนเดี๋ยวบางทีอาจมีโอกาสไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ช่วงอากาศเย็นช่วงตอนเย็นๆเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆเท่าแก่เช็คเที่ยวหรือว่าเท่าแก่ จ่ายตังค์ลูกน้อง ถ้ามีโอกาสก็จะถ่าย ให้ดูบ่อยๆ หรือว่าไลฟ์สดเนาะถ้าเน็ตดีเน็ตแรงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งไลฟ์สด <laughs> นี่แหละครับแมคโครเล็กอุปสรรคก็อย่างนี้แหละ บางทีก็ต้องลากไม้ออกมาก่อน แมคโครใหญ่จับเวียงพรึบเดียว เล็กๆอย่างนี้ก็ทำเงินดีเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ ทำเงินให้เถ้าแก่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งโอ้ได้เยอะเหมือนกัน <laughs> แสะเหงือกก่อน ดินติดเหงือก อันนี้ก็เจ้าของที่เนาะปลูกผักแปลงผักเต็มเลย ขาดเหลืออะไร ให้ถอนไปกินได้เลยครับเก็บกินได้เลยนี่พริกมะเขือเทศ ทุกอย่างเลยเครื่องครัว ปลูกไว้เต็มเลย ข้างสระ งานบ้านกวดก็ <laughs> นายหน้าโทรมาเร่งเท่าแก่แล้วครับ ฝั่งทางนี้ก็ ทิ้งไปไม่ได้ เดี๋ยวให้นายหน้าทางบ้านกรวดล็อกไว้ก่อน ก็ล็อกงานได้เนาะ ส่วนมากจะล็อกงานกันได้แหละนายหน้าเพราะว่า ก็ฟังนายหน้าดูแล้วก็ส่วนมากจะรอทีมงานครับรอทีมงานดาบชัย ถ้าเป็นงานกระจอกกระแจก5 เที่ยว10 เที่ยวก็ให้เขาเอาทีมงานอื่นไปเลยครับถ้าเป็นงานแปลงเนาะ100 200 เที่ยวอย่างนี้ก็ เขารอครับ เขายังรอได้อยู่ ส่วนมากก็จะไม่ด่วนไม่รีบเทกันเท่าไหร่หรอก มาตอนไหนก็เทตอนนั้น นี่แหละครับข้อได้เปรียบการใส่ดินเยอะเนาะลูกค้ารอ เราทำงานก็ เอาชื่อเสียงด้วยเนาะ อย่าเอาแต่ตังค์อย่างเดียวครับเอาตังค์อย่างเดียวอยู่ไม่ได้นานหรอกครับ ทำงานเอาแต่ตังค์นี่ เอาชื่อเสียงไปด้วยทำงานเอาเงินไปด้วยเอาตังค์ไปด้วย ถึงมีงานยาวมีงานตลอด เหมือนทีมงานดาบชัยครับ ก็จะประมาณนี้แหละ มีงานเยอะๆนี่มีงานตลอดนี่ก็ทำเหมือนทีมงานดาบชัยเลยพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่ง ทำงานเอาชื่อเสียงไปด้วย ถ้าเน้นเอาแต่ตังค์อย่างเดียวนี่พี่น้องเอ้ย งานเบิดตั้งแต่3 เดือนแรกเปิดฤดูกาล ขนาด ตอนนี้ก็งานยังรอเต็มเลย วิ่งกันไม่ทันเลย ไม่ใช่วิ่งกันไม่ทันครับตักกันไม่ทัน <laughs> รถดำวิ่งทันอยู่ แต่แมคโครของเรามันเล็กเนาะตักไม่ทัน เถ้าแก่ก็ว่าเอาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ของเราเล็กก็ทำตามเล็ก มี FC ท่านหนึ่งเนาะ <laughs> เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้สัมภาษณ์ ดาบชัยหน่อยครับว่าประสบการณ์หรือประวัติแต่ก่อน จะประสบความสำเร็จ ทำแบบไหนมา ถึง รถดำรถร่วมอยู่เยอะเนาะลูกน้องรักลูกน้อง เกรงใจ ครับ ผมก็ไม่กล้าสัมภาษณ์ดอกเด้อเฒ่าแก่นี่ <laughs> ให้ไปสัมภาษณ์เฒ่าแก่นี่ ส่วนมากก็อาจารย์กบครับจะเล่าให้ฟังเนาะ จะเล่าให้ฟังประวัติของเฒ่าแก่ เพราะอาจารย์กบอยู่กับเฒ่าแก่มานาน เฒ่าแก่นี่จะไม่ พูดง่ายๆครับจะไม่ ไล่ลูกน้องออกง่ายๆเลย ทำผิดขนาดไหนแกก็ไม่ไล่ครับ ดาบชัยนี่ไม่ไล่ครับไม่ไล่ลูกน้องออกง่ายๆถึงว่าเกเรงานขนาดไหนเมื่อ <laughs> เกเรงานกินเหล้าเมามาขนาดไหนก็ทำงานไม่ได้ก็แกก็ให้ แกก็แค่ไล่ให้ไปนอนก่อนครับ เหมือนกับคล้ายๆว่าสมมติว่าอาจารย์กบกินเหล้าเมา มาเนาะทำงานไม่ได้ก็อ่ะไปนอนก่อน มีแรงก็ค่อยมาทำงานแกก็ขึ้นขับแมคโครแทนก่อน หรือว่ารถดำนี่รถดำรถร่วม สังสรรค์กันมา ทำงานไม่ไหวเนาะก็จอดรถดำนอนก่อน ประมาณนี้แหละครับ ถ้าว่าทำผิด กฎของทีมงาน แบบรุนแรงครับแบบรุนแรงแกก็ไม่ไล่ออกเด้อพี่น้องเด้อ รุนแรงขนาดไหนแกก็ไม่ไล่หรอกแกก็ อาศัย บีบออกครับ <laughs> บ่ไล่แต่อาศัยให้ ในทีมงานนี่แหละบีบออกเลย แกไม่ต้องบอกหรอกครับคนในทีมงานรู้กันเองเลย ว่าต้องทำแบบไหนถ้าว่าใครทำผิดกฎหรือว่าบอกไม่ได้เนาะ คนในทีมงานคุยกันเลย ไม่ต้องเอาไว้บีบออกไปเลย สมมติว่าผมทำผิดเนาะ ทำผิดกฎ ผิดกฎแบบรุนแรง รุนแรงแบบไหนล่ะ อันดับแรกก็โกงเลย โกงเที่ยวเท่าแก่มั่งไปเท งาน รับงานเองนี่แหละรับงานเองแล้ว ไม่จ่าย รับงานเอง10เที่ยวอย่างนี้เนาะจ่ายเท่าแก่แค่5เที่ยวหรือว่า เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง คิดว่าเขาไม่รู้เนาะคิดว่าทีมงานไม่รู้แล้วคิดว่าเท่าแก่ไม่รู้เท่าแก่เขารู้ครับทีมงานเขารู้เท่าแก่ก็รู้เพราะว่าคนในทีมงานก็เป็นหูเป็นตาให้เท่าแก่ด้วยเนาะ คนไหนที่ไม่ไว้วางใจนี่เขาจะจ้องเลย เป็นหูเป็นตาให้หรือว่าให้คนขับแมคโครนี่แหละเช็คเที่ยว ขีดเที่ยวเลย ฮะ เอาไปยาวๆนั่นแหละ ให้อาจารย์กบนี่แหละขีดเที่ยวขีดเที่ยวไว้ใครที่ไม่ไว้ใจเนาะ วันที่17แล้วนี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละครับ จะบีบออก อ่ะเดี๋ยวดูกันยาวๆเลย นานๆลงครั้งหนึ่ง
หลายครึ่งชั่วโมงเลยนะ
<laughs> ถ่ายคลิปยาวก็ลงช้าเด้อพี่น้องเด้อ ลงช้าก็อย่าว่ากันเด้อนี่
ลงเช้าเที่ยงครับเสร็จ
ถ่ายตอนเช้าก็กว่าจะลงเสร็จก็นู่นแหละครับ 4-5 โมงเช้านู่นมากนี่ของผมนี่เพราะว่า เน็ตไม่แรง <laughs> เอ้า ยาวไปแล้วพี่น้องคลิปนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวให้อาจารย์กบทำงานไป โอเคมายัง
ยังครับกำลังซื้อน้ำมันอยู่
พอดีแหละอาจารย์กบทำตรงนี้เสร็จเขาแก่มาก็ได้เติมน้ำมันกัน กินข้าวเช้าเสร็จก็วิ่งกันเลย เพราะว่าย้ายบ่อใหม่มันก็ต้องตะกุตะกะแบบนี้แหละครับ กว่าจะเข้าที่เข้าร่องเข้ารอย ต้องผ่านไปวันหนึ่งก่อนวันที่สองนั่นแหละครับถึงจะโอเค นู่นแหละครับลอก นู่นน่าจะเรียกรถดำแล้วมั้งนี่ใช่ไหม เอาเรียกแล้ว โอเคครับอาจารย์กบเรียกรถดำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราเข้ามาดู อาจารย์กบลอกนาเนาะ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัว สตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องก่อนครับเช็ครถเช็คราเรียบร้อยแล้ววอร์มเครื่องก็ มาใส่ดินเลย เอาสัก20 นาทีไปเลยครับคลิปนี้ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมขอประสานงานกับนายหน้าก่อนว่าไปเทกันตรงไหนเนาะ ต้องใช้โทรศัพท์โทรหานายหน้าก่อนครับ <laughs> เอา บ๊ายบายครับสวัสดีครับ